ตั้งแต่เราศึกษาเรื่องธรรมะมาเนี่ย ปุ๊บเคยได้ยินไหมคำว่าว่าง
ค่ะ
แม่ชีก็ได้ยินนะว่าง มองแล้วว่างแล้ว นะที่ครูบาอาจารย์บอก ที่มองเห็นว่าว่าง แต่ใจเจ้าของยังไม่ว่างอย่างเงี้ย เข้าใจว่าอย่างไร
ใจเจ้าของยังไม่ว่าง มันยังมี กระโดดออกไปบ้างอย่างนี้นะคะแต่มันเข้าใจข้างนอก หมดแล้วว่ามันเป็น
อนัตตา
อนัตตาเข้าใจได้
แม่ชีก็เข้าใจ นะอันเนี้ยก็เรียกว่าว่างรูป
อืม
นะ ว่างรูปไอ้รูปตัวนี้คือธาตุสี่
ค่ะ
เป็นธาตุสี่เป็นอนัตตาไอ้นี่ว่างรูป แต่ใจเจ้าของไม่ว่างเนี่ย คือนามธรรม คืออารมณ์ อารมณ์ยังไม่ว่าง นั้น ก็เราก็ต้องไปศึกษาทำให้อารมณ์มันว่างอีกอันหนึ่ง พออารมณ์มันว่างมันก็จะเป็นว่างซ้อนกับว่าง เข้าใจนะ
ค่ะ
ไอ้ว่างซ้อนกับว่างเนี่ยเขาเรียกว่าสุญญตา
ค่ะ
ไอ้ว่างที่ซ้อนกันตรงนี้แหละ ที่เรียกว่าพระอรหันต์ ต้องเห็นอย่างนี้เห็นก่อน นะแล้วก็ตอนนี้ถ้าใจเจ้าของ อารมณ์มันยังระดับไม่สนิทก็แปลว่ายังเข้าไม่ได้ ก็ไปแก้ ที่มีอารมณ์เหตุที่มีอารมณ์ต่างๆแก้ให้เกลี้ยง พอผัสสะแล้วมีอารมณ์เนี่ยต้องแก้ไปเรื่อยๆแก้ให้หมด
ค่ะ
หรือบางสายก็เดินดับอารมณ์มาก่อน
อืม
ว่าง เป็นอนัตตา
เรา
นะว่างอารมณ์แล้ว แต่โลกยังไม่ว่าง นะ ก็คือต้องไปเดินให้เห็นโลกว่าง พอเห็นโลกว่างมันก็จะเป็นว่างซ้อนว่างก็จะเท่ากัน
ค่ะ
นะสายเจโตเขาจะเห็นในใจเขาว่างก่อนไม่มีอารมณ์ ว่างไปหมดเลย แต่ โลกเขายังไม่ว่าง
ค่ะ
นะต้องเดินทั้งสองอย่างเช่นในโสรสปัญหา พระพุทธเจ้าบอกดูก่อนโมคคราช มองโลกทั้งใบให้ของว่างเปล่าสูญเปล่า ก็คือว่างโลก
ค่ะ
เป็นอนัตตา แล้วก็ละอัตตานุทิฏฐิ ความเป็นเขาเป็นเรา เป็นของเขาของเราเสีย ก็คือให้เห็นอารมณ์ต่างๆละออกให้หมด เมื่อว่าละสองอย่างแล้วมัจจุราชจะมองไม่เห็น ก็คือเข้าสู่พระอรหันต์
เยอะค่ะ
นะนี่คือพระพุทธเจ้าสอนอย่างย่อไว้อย่างนี้ ถ้าเรามาตีความคือว่างโลกว่างนามนั่นเอง
อือฮึ
นะนี่คือหลักจบมันจบอย่างนี้ นี่พอเข้าใจนะ วางโลกก่อน แต่พระพุทธเจ้าสอนดูก่อนโมคคลาช มองโลกทั้งใบให้เป็นของว่างเปล่าศูนย์เปล่า โลกทั้งใบนี่มันมีอะไร ธาตุสี่
ค่ะใช่ค่ะ
แค่ธาตุสี่อะทุกสิ่ง
ทุกอย่างเป็นธาตุสี่หมด
ตัวตนคนสัตว์มันเป็นธาตุสี่หมดคือของแข็ง ของเหลว แก๊สและพลังงาน และไอ้ธาตุสี่เนี่ยหมุนไปหมุนมาอยู่ตลอดอะ มันเลยที่มันไม่คงที่อะไรสักอย่าง นั่นคืออนิจจัง มันอยู่กระล่องกระลอยไม่ได้ธาตุสี่เนี่ย นะ มันเมื่ออยู่กระล่องกระลอยมันก็คือเป็นอนิจจัง แล้วมันทนไม่ได้ก็เป็นทุกขัง ตัวตนแท้จริงมันไม่มี ก็เป็นอนัตตาทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยไม่ใช่เป็นของแข็งแต่เราเห็นเป็นของแข็งนี่แค่ มิติใดมิติหนึ่งเท่านั้นพอการเวลาผ่านไปมันก็เปลี่ยน ไปอีกสภาพการเวลาผ่านไปอีกมันก็เปลี่ยนไปอีกอัน เหมือนอย่างนี้แช่เย็นมาตอนแรก เป็นน้ำแข็งเรียกของแข็ง เอาไฟไปตุ๋นมันก็เหลวเนี่ยของแข็งเปลี่ยนเป็นของเหลว จากของเหลว ถ้า
แก้
ไฟเผาเมื่อว่างก็เป็นแก๊ส นะเป็นไอน้ำออกไป แล้วก็มีความร้อนก็เป็นพลังงานไปด้วย เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นตัวลง ไอ้ซุปไก่ตัวแท้จริงมันรูปร่างเป็นไง แม่ชีเข้าใจไหม นี่แหละไม่เที่ยงมันไม่ตัวตนที่แท้จริงมันไม่มี มันหมุนอย่างนี้ตลอดแต่มันใช้บางมิติจากของแข็งไปของเหลวอาจจะใช้เวลา
ยาวนาน
ยาวนานก็ได้แต่มันตัวตนแท้จริงของซุปไก่ไม่มี แล้วก็เมื่อกระติกน้ำก็ไม่มีตัวตนที่แท้จริงเหมือนนี่แค่มิติหนึ่งของการเวลามันเป็นในตัวนี้ เดี๋ยวพออายุนานไปสัก100 ปี1,000 ปีไอ้นี่มันก็ทรุดลงไป
เสื่อมสภาพ
เสื่อมไปมันก็ไม่เป็นตัวนี้อีกนี่แหละอนิจจัง อนิจจังแปลว่า ความ
อะไรไม่ได้
ที่มัน สับปรับอย่างเงี้ย นี่คืออนิจจังมันไม่เที่ยง ทุกขังมันทนอยู่ไม่ได้ ทนอยู่ในสภาพอย่างนี้ไม่ได้ แต่มันนานหน่อยอะแล้วมันก็จะละลาย อนัตตาตัวตนที่แท้จริงมันไม่มี นะอนิจจังทุกขังอนัตตาเราอย่าไปจำอย่างที่เรารู้มาแล้วมัน
ค่ะ
เลยต้องเอาตามศัพท์มาเลย
ค่ะ
ตามศัพท์มันคือ มันไม่เที่ยงคือมันอยู่มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอย่างเงี้ย มันทุกขังมันทนฟอร์มเก่ามันไม่ได้เป็นอนัตตา
ค่ะ
หาฟอร์มที่แท้จริงของมันไม่ได้
อย่างนี้เห็นภาพเลยค่ะหลวงพ่อ เห็นภาพเห็นภาพเลยค่ะ ถ้าเรา
คือถ้าเราเข้าใจตัวนี้
ค่ะ
นี่คือรูปทั้งหมด รูปและปรากฏการณ์ของรูป หมุนอย่างเงี้ย นะรูปตรงเนี้ยแต่ปรากฏการณ์มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เลยทำให้ตัวรูปตัวเนี้ย มันไม่มีตัวตนที่แท้จริงแล้วเราก็มองว่ามันก็เป็นแค่ อนุโปรตอนนิวตรอนอิเล็กตรอนหมุนอยู่ตรงเนี้ยที่เรียกว่าหลวงตาใช้ว่านิวเคลียร์นิวตรอนเนี่ย
ค่ะ
มันก็คือเป็นอนัตตามันไม่มีฟอร์มที่แท้จริง เลยไม่รู้มันเรียกอะไรเลยเป็นอนัตตาว่างไปเลย นะอันนี้คือว่างโลก นี่โลก นะโลกเป็นอย่างนี้ นะธาตุสี่ เป็นต่อไป ว่างอารมณ์ ดูก่อนโมคคลาชจงเป็นผู้มีสติทุกเมื่อ มองโลกทั้งใบก็คือโลกเมื่อกี้เนี่ยอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ย ให้เป็นของว่างเปล่าสูญเปล่า ละอัตตานุทิฏฐิ ความเป็นเขาเป็นเรา เป็นของเขาของเราเสียก็คือที่เยอะดีของกูนี่ของก็นู่นไอ้ของนี่ให้ละมันซะมันไม่มี อารมณ์ตรงนี้ก็จะได้ก็มันไม่มี เป็นของใครอ่ะ ของอันนี้มันไม่มีอยู่จริงอ่ะมันเป็นเต็มทั้งจักรวาล นะ ถ้าดูที่ว่าอารมณ์ยังมีอยู่แสดงว่ามันยังติด
ยึดอยู่
ยังติดอยู่ก็ให้ทำให้ เมตตาตัวนี้ให้เป็นเมตตาอัปปมาณญา แล้วก็เป็นจาคะให้ได้ทานเป็นถ้าทานเป็นจาคะเป็นเมตตาอัปปมาณญา การยึดของเขาของเราจะไม่มี ถ้าทานเป็นจาคะ ถ้าทานยังไม่เป็นจาคะมันก็ยังมีอยู่ยึดมากยึดน้อยก็จะเห็น ตัวแรงยึดเนี่ยมากน้อยตามตรงนี้ถ้าจาคะเกิดมากเท่าไหร่ การยึดรูปก็จะน้อยลงน้อยลง พอน้อยลงน้อยลงจนกระทั่งไม่ยึดเลยเพราะมีอะไรก็แบ่งกันใช้ไปให้มันก็เป็นธรรมชาติธรรมดาของรูปที่เป็นอนัตตา เมื่อ อารมณ์ที่จะยึดเป็นเจ้าเข้าเจ้าของไม่มี มันก็เริ่มว่างเริ่มว่าง นะไม่มีของเขาของเรา มีแต่หยิบมาใช้ อารมณ์ไม่มีแล้วก็เพราะฉะนั้นเวลาใครมาหยิบไปมันก็ไม่มีอะไรโกรธ เพราะมันมองเป็นของกลางของทั่วๆไปอะ ตัวอารมณ์ก็จะอารมณ์มันจะไม่มีเลยอะ แต่ที่การอารมณ์มีปั๊บเราต้องสังเกตได้อารมณ์มาจากไหนต้องดูเลยไปหวงอะไร หวงมุมไหนต้องวางให้ได้ เมื่อวางได้ไปเรื่อยๆมันก็จะว่าง ว่างอารมณ์ว่างเนี่ย ที่พระพุทธเจ้าตรัสเนี่ย ละอัตตานุทิฏฐิ ความเป็นเขาเป็นเราอัตตานุทิฏฐิที่เรามาช้อนล่างนี่คือลดอัตตา นะตรงวิมังสาใครกระทบปั๊บขอบคุณที่ทำให้เราเห็นตัวตนช้อนล่างไปเรื่อยๆและตัวฉันทะไม่เทียบ ตัวตนก็จะลดลงมาอีกคือลดทั้งตัวตนเราแล้วก็ทำความเข้าใจของนี้มันเป็นของกลาง ลดตัวเราด้วยลดข้างนอกด้วย
นอกด้วย
ลดนอกลดใน จนกระทั่ง เห็นเป็นธาตุสี่ ว่างเป็นอนัตตา เพราะ ไอ้รูปของโลกเนี่ยมันไม่มีตัวตนที่แท้จริง นะก็มันก็ว่างเป็นอนัตตาอนัตตาคือถ้าเรามองให้เป็นอิเล็กตรอนโปรตอนแล้วมันก็ กระจายไปหมดอะ ไม่ชีเข้าใจนะ
เข้าใจ
ก็เป็นอนัตตาเมื่อรูปเป็นอนัตตาแต่นี้อารมณ์หรือนาม พอไม่ยึดเป็นของเรามีจาคะอยู่ตลอด มันก็เห็นเป็นของกลางมันก็ไม่ได้ถึงได้หวงอะไร มันก็เลยเขาเรียกว่าอารมณ์ต่างๆมันก็เลยกลายเป็นอนัตตา
อืม
เมื่ออนัตตา ทั้งรูปทั้งนามประกบกัน เขาเรียกว่าสุญญตา ทีนี้มาดูคำสอนของพระพุทธเจ้าพอไปเห็นเป็นสุญญตาแล้ว โมคคัลลาจงเป็นผู้มีสติทุกเมื่อ มองโลกทั้งใบให้เป็นของว่างเปล่าสูญเปล่า ละอัตตานุทิฏฐิ เมื่อกี้สูญเปล่าไปแล้วนะ ละอัตตานุทิฏฐิ ความเป็นเขาเป็นเราเป็นของเขาของเราเสีย มัจจุราชจะมองไม่เห็น ก็คือละตัวนี้มันก็จะว่าง อันนี้คือว่างนามธรรม อันนี้คือว่างโลกธรรม แต่ตัวที่เราเห็นว่างมันคือตัวเดียวกัน ก็คือตัวรูป รูปในมิติของโลก จากรูป ลงไปก็เป็นธาตุสี่ รูปในมิติของธรรม มันก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ก็คืออารมณ์ ก็จะเห็นรูปเป็นอนัตตาเหมือนกัน เราเข้าใจนะอนัตตาแต่อนัตตาซ้อนกัน เรียกว่าเราเลยเห็น สุญญตา ไม่เห็นสุญญตานี่แหละพระอรหันต์ นี่แหละไม่ต้องกลับมาเกิดเราก็ประคองให้อยู่อย่างเงี้ยอยู่ตรงใจ เพราะในโลกนี้ถ้าเรายังมีกายอยู่เนี่ย อะไรกระทบปั๊บมันเกิดทั้งโลกทั้งนาม โลกเรามองไปอนัตตาไปแล้วส่วนนามดูที่มีอารมณ์เปล่าเพราะขันธ์เรายังอยู่เงี้ย เราต้องมองให้ขันธ์ รูปขันธ์ต่างๆพวกนี้เป็นอนัตตา ตามความเข้าใจตรงนี้อารมณ์เกิดจากไหนเราก็วางไล่มาจากตรงนั้น ทานต้องเป็นจาคะ สำคัญที่สุด เพราะฉะนั้นตอนนี้ระหว่างวันเนี่ยที่เรารอใช้เวลามากในการพิสูจน์ว่าจะมองรูปในนามธรรมเป็นจาคะเป็นอนัตตาได้ไงเนี่ยต้องค่อยๆมองเห็นให้ทานเนี่ยเป็นจาคะให้ได้ก่อน แล้วไอ้รูปตัวนั้นก็มองเป็นทานปั๊บมันจะเป็น อนัตตาให้เราเห็น เมื่ออัตตากับอนัตตาซึ่งมันอยู่ที่เดียวกันทั้งรูปและก็นามเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นสุญญตาคือว่างไปหมด จะเห็นว่าอัตตานุทิฏฐิ ที่มาซ้อนกันแล้วมันว่างเป็นสุญญตาเนี่ย อัตตานุทิฏฐิความเป็นเขาเป็นเราเป็นของเขาของเราเนี่ยเมื่อเรามันไม่มีนี่ว่าง ว่างมันจะเห็นทั้งหมดเป็นว่างไปหมดอย่างเนี้ยไอ้เราตัวนี้เลยไปอยู่ขอบฟ้าเลย เป็นความรู้แจ้ง เฮ้ยทั้งหมดเป็นแบบนี้เอง นะมันปล่อยหมดปล่อยหมดมันก็จะไปอยู่ที่ขอบฟ้าเป็นความรู้เฮ้ยธรรมชาติมันเป็นแบบนี้เอง พอเห็นธรรมชาติทั้งรูปทั้งนามเนี่ยเป็นอนัตตาหมดหรือเรียกว่าสุญญตา ความรู้กับรู้นี้ไม่เห็นต้องไปยึดอะไรให้เป็นสาระเมื่อปล่อยทั้งรูปทั้งนามไม่เป็นสาระ ใจที่ขึ้นไปอยู่บนขอบฟ้าเนี่ย ใจมันไม่มีแล้วไงเพราะใจก็คืออัตตาใช่ไหม เมื่อละอัตตานุทิฏฐิความเป็นเขาเป็นเราจากที่เรา วาง ไอ้ วิมังสากับฉันทะนะ แล้วก็เดินเป็นวางสองอันนั้นก่อนแล้วก็มีจาคะมันแทบจะปล่อยตัวเองหมดแล้วแล้วตัวเองมันจะ อัตตามันจะหายไปเฉยๆเห็นเป็นอนัตตา อัตตาเห็นอัตตาเป็นอนัตตาแต่ความรู้ไปรู้อยู่บนขอบฟ้ารู้ว่าปรากฏการณ์ของโลกมันเป็นแค่นี้ของจักรวาลเนี่ยโลกเล็กไปต้องเป็นจักรวาลเลยมันเป็นแค่นี้ เนี่ย คือเห็น สุญญตานั่นเอง จิตที่เห็นจิตไม่มันก็ไม่เป็นจิตแล้ว ตรงนี้มันไม่เป็นจิตแล้วเป็นความรู้ ที่เห็นทั้งจักรวาลเป็นอย่างนี้หมดเลย เห็นทั้งจักรวาลเป็นอย่างนี้หมด นี่แหละ คือความรู้ที่ครอบจักรวาลหรือความรู้แจ้งโลก เมื่อรู้อย่างเนี้ยมันก็ไม่สงสัยอะไรจะจับอะไร เป็นเพชรเป็นพลอยเหมือนมองเป็นธาตุสี่หมด มันไม่จับอะไรเป็นของแปลก แล้ว เป็นสาเหตุให้เกิดอัตตาตัวตน เมื่อเกิดอัตตาตัวตนแรกมันเกิดจิตก่อนนั่นแสดงว่าไม่รู้เมื่อไม่รู้ก็ต้องลงมาเกิดใหม่ เมื่อรู้แล้วก็ไปอยู่ตรงนู้นแล้วระหว่างวันตรงเนี้ยเราก็ทบทวนอะไรที่มาผัสสะ ส่วนใหญ่รูปเราเข้าใจหมดแล้วเหลือนามอ่ะที่มาผัสสะให้เราเกิดอารมณ์ต้องวางให้หมดไปอยู่ตรงนี้ให้ได้ วางทุกอันทุกอันเดี๋ยวมันก็หมด ไอ้ความรู้ตรงเนี้ย ถ้าไม่เห็นเนี่ยหยิบมาอธิบายไม่ได้ เพราะหยิบมาอธิบายก็คนฟังก็จะไม่เข้าใจ เพราะคนอธิบายยังเข้าใจไม่หมดถ้าเข้าใจหมดมันจะเห็นอย่างนี้เลยว่าวูบขึ้นไปนี้ แล้วข้างเนี้ยทั้งจักรวาลเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเป็นอนัตตาหมดเรียกว่าสุญญตาไม่มีอะไรเป็นสาระ นะทำโดยสังเขปก็ ยึดโยงอยู่ตรงเนี้ยก็คือใช้ ตัวลดปัญหานั่นแหละ เนี่ย ละอัตตานุทิความเป็นเขาเป็นเราเป็นของเขาของเราไอ้ตัวนี้จะทำให้ลด อารมณ์ นั้นระหว่างวันเราก็ดูเรา ตรงไหนเราหลุดบ่อยๆก็ตรงนั้นเราอ่อนซ้อม เราก็เข้าไปตรงนั้นตอนนี้บรรยากาศแบบนี้ฝึกไปสักพรรษาหนึ่งก็ได้หมดแล้วล่ะ นะเพราะไอ้พื้นฐานเข้าใจหมดแล้วฝึกตรงนี้กับทานจาคะ นะตัวหัวใจมาทานต้องเป็นจาคะ ส้มเข้าใจนะ ถ้า ถือทานจาคะได้ทานจาคะจะละเอียดไปเรื่อยๆละเอียดไปตามที่เราปล่อยการยึดมั่นถือมั่น เนี่ยอย่างฟังเสียงนก ภาษามา โอ้ยเสียงเพราะ พอเสียงเพราะปั๊บมันให้ความหมายบวกใช่ไหม มันก็ไม่เป็นอนัตตา นั่นต้องมองอ๋อเป็นเสียงรูปเสียงกลิ่นรสเป็นธรรมชาติธรรมดา ของจักรวาลนี้ อย่างเงี้ย ถ้าเราไปติดว่าเสียงเพราะเราก็ชอบมันจะมีคนรำคาญไม่ชอบ มันจะเกิดอย่างนั้นทันทีต้องมองเป็นธรรมดา ไอ้คนไม่ชอบก็มองเป็นธรรมดาด้วย ก็จะไม่มีปัญหา นะค่อยๆซ้อมเอา นะเป้าสุดท้ายให้เข้าตรงนี้ อันนี้ทุกคนก็ดูในตัวเอง อะไรผัสสะมาวางซะให้ได้ หาอุบายธรรมวางให้ได้ ไม่มีเรื่องข้างนอกให้กวนใจแล้วล่ะ ถ้าเราไม่ไปหาเรื่องเอง เอานะ โอเคสาธุ